ชมเอ่ยชมหาลำเทและตะลึงที่เต่าเหม็นตึง
โอ้อาจารย์
และตะลึงตึงตัง โอ้โหสวยงามมากครับ เหมือนเขาจะไปงาน งานบุญนะครับ ล่ม
งานบุญเนาะ
งานบุญงานแต่งครับ นักเที่ยวของเรานะครับ นี่ ทำตัวอาจารย์มิวนะครับโอ้โห สีสันสวยงามมากเลยครับ ดูเขามีอะไรข้างหน้านะครับ วิ่งตาม
กูกับจันซีนี่เป็นพี่น้องที่พลัดพรากกันมา
ตามข้างในครับมีอะไรครับ โอ้เห็นแล้วครับ นี่คือต้นทุเรียนนะครับโอ้ ต้นทุเรียนครับ
มาเปิ้ลก็พี่
อ่ะ
เดี๋ยวเปิ้ลเมืองอ่ะ
วิ่งเดียวก็ รอดอ่ะ
อ่ะต้นทุเรียนนะครับต้นทุเรียนขวามือลูก
ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ป่า
ครับ
อเมซอนนะ
หิมพานต์นะครับ
จันดูซีรีส์เยอะไปอ่ะจัน
ป่าแห่ง
<laughs> อ่าดูลักษณะอ่า
ภูมิประเทศ
ภูมิประเทศรอบๆนะครับก็เป็นเราจะเข้าดินแดนลึกลับ มีต้นไม้นะครับ นะครับค่อยทยอยนะครับ
โอวา
ติดหัวมึง
โอเค
สู่เจ้า
ทำอะไรนะครับ
ตาอยู่ข้างหลังนะ
อ่า อ่า
อะไรจานก็มีความสุข
อันนี้ อันนี้นักเที่ยวชาวเกาหลีนะครับเราจะเอา
โอ้ ย
ไม่เรื่องยา
อันนี้
ยายบอกว่า
นี่ชาวอ่า
มันทำให้ตาแจ้ง
น่าจะมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคนนี้ครับหน้าตานี่
กูโบลิ
อันนี้นะเอาอันนี้น่าจะมาจากคองโกนั่นเอง
อา
โอ้
นะ
ริกโต
โห
คองโกนี่ก็ได้
อาริกโตคตมาไซกวย
안 녕하 세 요
โอ้แล้วเห็นไหมครับ
안녕하세 요
นี่เกาหลีนะครับ
อาจารย์นำหน้าไปเถอะ อาจารย์นำหน้าไปเถอะ
ไหนใบอะไรอ่ะมันยังไม่เห็นเลยใบเนี้ย
ระวังระวังล่มทิ่มตาเพื่อน
โอ้โหไอสากูไม่เห็นเลย
ยกขึ้นสูงหน่อยลูก
มึงมึงจับหัว
เหรอ
เออ
มึงจับหัวกู
ชิบ ดูเป็นเลือดจริง
ยกยกยกล่มขึ้นสูงหน่อยลูก
อาจารย์เป็นเลือดด้วย ใบน่ากลัวมาก
เอามือถูถู
โอเคโอเค ค่อยๆเดิน
มันเป็นยาง มันไม่ใช่เลือดเป็นยาง มึงดูนิ้วด้วยนะ
เดี๋ยวกูไปก่อน
อุ้ย บอกแล้ว เขาจะทำรีบสมัยก่อนก่อน
ไม่มาด้วยเหรอ อุ้ย
มาค่ะ
เก่งมากเก่งมากลูก สู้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 
อร่อย
เป็นป่าไผ่นะครับ
เอออาจารย์
ไก่ฝรั่งนั่นกระดาป้าว่าอ้วน
มีไกด์ของเราครับไกด์ชุมชนครับผม
ป้าเป็นไก่ชุมชนป้าเจอโรยค่ะ
ป้ารวยนะครับไกด์ชุมชนของเรานะครับ
อันนี้ก็เป็นต้นชะอมหรือว่าผักละผักขาผักเน่ามั้ง
คนลักมา
สังเกตด้านขวามือทุเรียนทั้งนั้นนะครับ
มีคนแอบลักมากินอยู่จากต้นทุเรียนเยอะ
อ่าแล้วนี่เหรอคะ
ยังไม่ออกลูกนะครับ ต้นเขาปลูก
เขาเขาว่ารักกันเจ้าตรงไหนนี่นะ
ว้าวเจอแล้วครับ
อ่า นี่แต่ขโมย
อ๋อ
หนูเป็นดาว TikTok นะคะอาจารย์
นะ
ดาวเป็นลูกสาวกบ
หนูเป็นดาว TikTok
ว้าว
โจ๊กฉันว่า
หนูมีผู้ติดตามใน
โรงเรียนบ้านหนองแส
TikTok ห้าแสน
อ่า
เดี๋ยว
ต้นไม้ไผ่ค่ะ
ไม้ไผ่นะฮะ
อันนี้ฝรั่งชอบดู
ครับ
ว้าว
ลักษณะความร่มรื่นนะครับยังเขียวขจี
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่าไผ่เปาะเนาะตลอดอ่าทั้งปีค่ะมีขาย
อืมครับ
แล้วก็เป็นแบบเป็นไผ่ไผ่ลืมแล้งหรือว่าไผ่หวานนี่เนาะ
อ๋อไผ่หวานนะครับเนาะ
เจ้าก็จะมีแบบขายตลอดทั้งปีค่ะ
ไผ่ลืมเลี้ยง ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นหูแบบอันได้ถ่ายรูปอีเนาะ
ครับ
อ่าใครอยากเล่นชิงช้า
จะมีจำลองแบบ
อ่ารถอีแต๊กนะครับที่เราบางคนไม่รู้จักชื่อนะครับก็เรียกชื่อเขารถอีแต๊กนะครับ เป็นรถประจำถิ่นนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้บริการนักท่องเที่ยวเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับบรรยากาศรอบๆก็เป็นนาข้าวนะครับ สวยงามนะครับ ท่องเที่ยวก็จะมานั่งจุดนี้จุดแรกเลยครับมาชม ความงามธรรมชาติเนาะ ทุ่งนาทุ่งข้าวนะครับ บรรยากาศล้อมรอบด้วยภูเขานะครับ สวยงามมากนะครับ โอเค นะครับ จุดนี้
ฝั่งนี้ก็ สังเกตจากลักษ